สวัสดีครับ แม็กครับ จากช่อง Mcford ครับ ที่ปรึกษาการขาย Ford เอ สาขากระบพฤกษ์นั่นเองครับ วันนี้แม็กมีรถยนต์เจ็ดที่นั่งครับ รุ่นขายดีเลย แล้วก็กำลังเป็นที่นิยมนะครับสำหรับลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่อยากได้รถยนต์เจ็ดที่นั่งตัวเริ่มต้นครับ นี่คือรุ่น Everest Trend นั่นเองนะครับ ราคาปกติจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน ครับ เราจัดแคมเปญนะครับ จัดโปรพิเศษเหลือเพียง หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เหลือ หนึ่งสองสี่เก้า เท่านั้นนะครับ คุ้มมาก ๆ นะ ใครอยากแต่งหล่อ ๆ แบบนี้นะครับ ก็บอกเลยว่าได้นะครับ จัดให้ได้นะครับ ก่อนจะพาไปชมรอบคันครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วย ไปชมรอบคันกันว่า Everest Trend ตัวนี้แต่งอะไรบ้างไปรับชมกันครับ เดี๋ยววันนี้นะครับมาชมรอบคันกันนะครับ กับเจ้ารถยนต์เจ็ดที่นั่งนะครับ Everest Trend นะครับ เรียกว่าตอนนี้นะครับกระแสมาแรงมากๆนะ เพราะว่าเรานะครับทำส่วนลดพิเศษนะครับจากราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับเหลือเพียง หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตกแต่งออกมาแล้วหน้าตาเป็นยังไงครับ มารับชมกันเลย ในส่วนของด้านบนก่อนเลยนะครับ ฝากระโปรงมีการติดตั้งในตัวหนังสือนะครับ คำว่า Everest เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ให้รถนะครับดูหล่อขึ้น มีการเปลี่ยนในส่วนของกระจังหน้าครับเป็นของวิกเตอร์นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นม้าสีโครเมียมนะครับ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะครับ เลือกเป็นสีขาว สาม ดวงนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์นะครับ สาม สีนะ ตัวสติกเกอร์ลูกค้าสามารถเลือกสีได้ตามใจต้องการด้วยนะครับ ส่วนไฟตาแมวหรือไฟมาเฟียนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นสีขาวครับ เลือกได้จะเป็นสีฟ้าหรือสีขาวนะครับ แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับ มีโลโก้คำว่าวิกเตอร์ให้ครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับ ก็เป็น multi reflector แบบ แอล อี ดี นะครับ หรือว่า C-clamp มีไฟ daytime นะครับที่ส่องเวลากลางวันนะครับ มีไฟเลี้ยวไฟสูงไฟต่ำอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะครับ ด้านล่างครับไฟตัดหมอกครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟตัดหมอกที่แปรผันตามพวงมาลัยนะครับ ส่วนของกันชนหน้าครับ ลูกค้าก็เลือกเป็นชุดแต่งของวิกเตอร์ครับ ช่วงนี้กระแสวิกเตอร์มาแรงนะครับ ตัววิกเตอร์นะครับกันชนด้านล่างเนี่ยลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงาครับ ให้ match กับตัวรถนะ ขาวดำนะครับ สไตล์แพนด้านะครับ มีโลโก้คำว่าวิกเตอร์ครับ มีห่วงลากจูงให้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเลย เดี๋ยวมาดูด้านข้างตัวรถกันบ้างครับ ซุ้มล้อครับ เลือกได้นะ ใครอยากได้แบบนี้ก็ได้ หรืออยากจะดูเป็นแบบเรียบก็แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับ ช่วงล่างครับ ปีกนกอิสระแบบ สอง ชั้นมาพร้อมกับเหล็กกันโคลงครับนะตัวนี้นะครับจะเป็นดิสเบรกถึง สี่ ล้อเลยนะครับ ส่วนล้อแม็กครับแม็กเดิมนะครับเป็นแม็กขอบ สิบแปด นะครับ ลูกค้าเปลี่ยนนะครับเป็นของแวมไพร์นะครับ เลือกลายตามที่ต้องการได้นะครับ จับคู่นะครับมากับยางดิสติ สองเจ็ดห้า นะครับ ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ เปลี่ยนเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ เลย ในส่วนของกระจกมองข้าง ตัวนี้เป็นพับไฟฟ้าปรับเลนไฟฟ้าครับมีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับแล้วก็เพิ่มนะครับในส่วนของกล้องสามร้อยหกสิบองศาเข้ามานะครับในรุ่นเทรนนะนี่ติดตั้งกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับ อ่า ฟิล์มครับ เป็นฟิล์มเซรามิกนะครับรับประกันนานถึงเจ็ดปีเต็มเลย กันสาดครับติดตั้งให้แล้วทั้งสี่ประตูเลย ราวหลังคานะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับตัดกับสีตัวรถนะ ส่วน หลังคาด้านบนครับรถเนี่ยเป็นสีขาวนะครับลูกค้าเลือกแรปสีดำนะครับ หล่อๆเลยนะครับ เบ้ารองมือครับคันนี้ก็เน้นเป็นสีดำเงานะครับให้แมทกับตัวรถนะ ครอบฝาถังน้ำมันครับ อ่านี่นะครับมี AdBlue นะครับเติม AdBlue นะน้ำยา AdBlue นะครับแล้วก็จุน้ำมันนะครับได้ถึงแปดสิบลิตรเลยนะในส่วนของ AdBlue นะครับ สิบแปดจุดห้า ลิตรนะ ช่วงล่างด้านหลังครับจะเป็นแบบวัดลิงก์นั่นเอง สปอยเลอร์หลังครับก็ wrap นะครับเป็นสีดำเงานะครับมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะครับ มีไล่ฝ้านะครับพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนนะครับ มีการเปลี่ยนนะครับ คาดท้ายนะครับแบบมีไฟนะครับโลโก้คำว่า Everest นั่นเองนะครับ แล้วก็ครอบนะครับในส่วนของไฟท้ายนะครับให้มันดูคมขึ้นดูดุขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีในส่วนของกล้องถอยหลังแล้วนะครับตัวนี้ก็จะซิงก์กับหน้าจอนะครับด้านในนะครับมีเส้นกะระยะให้นะ มีชายกันรอยครับเซ็นเซอร์หลังสี่จุดครับแล้วก็ กันชนท้ายนะครับ เป็นของวิกเตอร์นะครับลูกค้าเลือกเป็นท่อคู่นะครับอ่า เลือกได้นะครับ ส่วนภายในนะครับอันนี้ก็นะครับสามารถเพิ่มเติมหรือติดตั้งในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าได้นะครับแล้วแต่ลูกค้าชอบนะนี่เบาะแถวสามนะครับก็พับเรียบแบบนี้เลยนะครับ มีแม่แรงให้มีช่องเก็บอุปกรณ์ให้นะครับ แอร์แบ็กในรุ่นนี้นะครับจะได้มาถึงเจ็ดลูกเลยนะครับ เบาะนะครับจะเป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับครับ เบาะหนังนะครับเดินได้ด้วยได้สีดำนะครับ ส่วนของคอนโซลนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับตัดสีโครเมียมนั่นเองนะครับ ในส่วนของคอนโซลนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับตัดสีเทากาไฟนะครับ จอกลางนะครับตัวนี้ก็ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะรองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ Sync โฟร์ เอ ด้วยนะครับสตาร์ทรถผ่านมือถือได้เช็คตำแหน่งรถผ่านมือถือได้นะครับหน้าจอทัชสกรีนนะครับ มี Air Auto ให้นะครับ มี Type C มี ยู เอส บี ให้มี Wireless Charger ให้ด้วยนะครับ หัวเกียร์อัตโนมัติแบบสั้น หก สปีดครับ ปรับโหมดการขับขี่ได้ สี่ โหมดพร้อมกับระบบที่เพิ่มเข้ามานะครับ Auto Start Stop นะครับ พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับฝั่งซ้ายมือนะครับได้ Cruise Control มาแล้วนะครับฝั่งขวามือจะเป็นพวงมาลัยฟังก์ชันครับหน้าจอดิจิตอลขนาด แปด นิ้วครับ ปุ่ม Push Start ครับ ไฟหน้าออโต้ เรียกว่ารุ่นนี้นะครับขายดีมากๆนะแล้วก็ให้ออปชั่นมาครบนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับอยากได้รถยนต์เจ็ดที่นั่งนะครับไปใช้งานนะบอกเลยว่าตัวนี้นะครับจัดโปรพิเศษจริงๆนะเหลือเพียง หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับกับรุ่น Everest Trend นะครับ พาชมรอบคันกันไปแล้วนะครับกับรถยนต์เจ็ดที่นั่งตัวเริ่มต้น Everest Trend นะครับน่าจะถูกใจลูกค้าหลายๆท่านอยู่นะครับสำหรับลูกค้าที่อยากจะลองเปลี่ยนนะครับมาใช้นะครับในส่วนของรถยนต์เจ็ดที่นั่งนั่นเองนะครับคันนี้นะครับหล่อมากๆนะครับแล้วก็บอกเลยว่าออปชันที่ให้มานะครับไม่ได้ธรรมดาเลยนะครับก็ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจอยากเป็นเจ้าของรถยนต์เจ็ดที่นั่งรุ่น Everest Trend นะครับสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับหรือว่าดูคลิปนี้แล้วถูกใจนะครับพิมพ์นะครับทักข้อความมาได้นะครับด้านล่างนะใต้คลิปของเรานั่นเองนะครับพิมพ์คอมเมนต์หรือว่าเบอร์โทรโทรติดต่อนะครับเดี๋ยวไปติดต่อกลับไปนะครับยังไงวันนี้ก่อนจากการฝาก รถยนต์เจ็ดที่นั่ง Everest Trend คันนี้ด้วยคลิปหน้าเจอกันครับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ